สวัสดีครับผมนี่มาเบิ่งพันธุ์ไม้ครับ เบิ่งต้นไม้ อันนี้หยังก็คือ
ต้นหอมจ้า
อันนี้สวนหอมครับนี่สวนหอม มีแต่หลายอย่างครับ ครับผม ดาวเรืองก็มี ครับ ตำนานป่า ผมมาหาเบิ่งกอกล้วยครับกอกล้วยเพิ่นว่าต้อง สั่งคือเพิ่นนี่ ขุดมาให้ครับ กล้วยน้ำว้า ครับผม อันนี้ ต้นหยังบ่ฮู้เลยต้นนี้ ดอกแดงๆ ครับ ไม้ผลก็มีครับไม้ผลไม้ประดับ ครับผม เส้นสุรินทร์ช่องจอมครับ ช่องจอม ครับ ตำนานป่า อยู่หลักกิโลเมตรที่เท่าใดน้อยเนาะ อยู่ระหว่างไอ้ อำเภอปราสาทไปกาบเชิงครับ ผู้ใดสนใจก็มานะครับเลยครับ อันนี้กุหลาบ ครับ อันนี้กัญชาครับ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ครับ นี่ครับ อันนี้ต้นอิหยังนี่
อันไหนคะ
นี่
อันนี้สบาจ้ะ
โอ้
สบาดอกแดง
ชบาดอกแดง
หาต้นอะไรจ๊ะ
มีหลายอย่างนะครับ
มีแต่มันไม่ค่อยสวย
นี่ไอ้ต้นไอ้อันเกิดนี่ ลาวดีบ่ ครับนี่ ครับ โปยเซียน อันนี้อย่างน้อยเนาะโอ้หลายอย่างครับ เป็นร้อยเลยครับ ต้นไม้เพิ่น